ตอนนี้คือผมวินพันไปหมดแล้วนะฮะอ่านไว้แทบไม่ถูกเลยอะไรอ่ะใช้ใช้เหล่าวิญญาณในการนำทาง
เฮ้ย stamina กลับมาละ
เฮ้ยเออว่ะ
ไม่ได้เปล่าผีเสื้อ
เออใช่เพราะว่ามันใบ้ให้เราว่าไงว่าแบบเออเหล่าวิญญาณมันจะเดินผ่านเส้นทางนั้นนะมันให้เราไปใช้ผีเสื้อ
วิญญาณคือผีเสื้ออะไรเนี่ย
อืมน่าจะใช่นะคนญี่ปุ่นเขาคิดว่าแบบผีเสื้อเป็นวิญญาณหรือเปล่าแบบไอ้พวกแบบทูตส่งความตายแบบนี้เปล่าเหมือนผมเคยดูแบบอนิเมะเรื่องนึงที่เขาบอกว่ามันดีๆอ่ะที่แบบเกี่ยวกับสงครามโลกอ่ะ
เอ้า ไม่ได้ ใช่ใช่เคยเห็น เอาเฮ้ยไปไหนกันหมดวะ
ด้านบนครับคุณ
เฮ้ยไกล
เฮ้ย
มันมีบันไดไม้คุณคุณกาย
ทุกคนคามุย
เฮ้ย
ช้าแล้ววะ
กายหายเฮ้ยโก้หรือว่ามันเอาไอ้กายไปแล้ววะ
ไม่นะไกล
นี่ไงไกายอยู่นี่กายอยู่นี่
ประตูเก็บแพ้เอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
ไม่นะกายกาย
แกตีฉันเหรอ
เอา
เศร้า
สินะ
ฟองเซ่
จัง กายมันยังซิงอยู่เลย <laughs> ปั๊บไปกันเถอะเพื่อน
เดี๋ยวกูจะหมัดยางยืดใส่พวกมึงทั้งหมดเลย
ไอ
โอ้โห
ไอคน ไอคนบอกไม่อยากนำแม่งเดินหน้าตลอดเลย
เฮ้ย
เออ
ตอนนี้มันคาดคิดว่าน่าจะไม่ดีเฮียเพื่อนมึงนำแล้วกันกูไม่กล้าวะ เฮ้ย
คลิก
เฮ้ยเดี๋ยว
ศพ
ไม่ได้เนี่ยผีเสื้อพวกนี้
เฮ้ยศพเพื่อน
ไม่ไม่นะอีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ย ไอ้พวกลบหลู่ศพเอ้ย
อีกแล้ว
กูนินจาโกนี่หว่า
โอ้ยใช่หมวกแบบนี้ใช่เลยอาจารย์ไอ้อาจารย์ไอ้ตัวอาจารย์อะ
นินจาโก
แต่แต่ไม่มีหนวดหนวด
เลโกนินจาโก
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนคุณคิดว่าศพตนอันนี้น่าจะตายมากี่วันนะฮะ
ขิง
อืมเดี๋ยวนะขอตรวจสอบเพิ่มเติมนิดนึง
ทำไมต้องไปตรงปากเขาด้วยไปเหยียบหน้าเขาด้วยนะ
เออ เริ่มรู้สึกว่ามันอ่าแปลกๆนิดนึงเสียวๆนะ
เสียวๆนะฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณโก้นี่คุณนิยมวัสนิยมผู้ชายด้วยกันเหรอครับเนี่ยโอ้พระเจ้า เฮ้ยกายนำหน่อยดิ ผีเสื้ออยู่นั่นน่ะ
ได้ได้
เออ
นำหน่อยดิ
เริ่มเริ่มเริ่มเกี่ยงกันละเริ่มเกี่ยง
อะไรวะ เหมือนหัวคนเลย
<laughs> มันไม่มีแสงก็แบบมันไม่มีแสงอะกายนำดีกว่า
เริ่มเกี่ยงกัน
เฮ้ย
อ่า
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อัน
ฉันควรที่จะติดตามเหล่าผีเสื้อไป
stamina อ๋อตามผีเสื้อ
ใช่เอ้ยมีเสียงอะไรใหญ่ๆโอ้ Jesus Christ อู้มันมองเราด้วยมึงจะบอก
โอ้โห
คนเจออะ
ทำไม จะบอกทำไม
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ย
มัน
เป็นเทพ
เฮ้ยมันมัน
นี่มัน
มันเหยียบบนน้ำด้วยอ่ะมันเหยียบบน
คามิ
เฮ้ยนินจา
ผืนน้ำอ่ะ
เฮ้ยเอาพิธีหาง
นินจาพาวเวอร์เล่นเจอนินจาพาวเวอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละเฮ้ยเฮ้ยพวกนายใจเย็น
อะไร
ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ
เออ
ตามมันต่อไป
ตามมาอ้นโคตรสวยเลย
เออใช่สวยแต่ว่าเสียใจว่ะคอมตอนนี้ใช้การ์ดจอปรับสุดไม่ได้
กูยังมืดเลยตอนนี้
เหรอของข้ามันแบบปรับปานกลางไงมีเดียมมันเลยแบบ อะไรอ่ะ
แม่งเอ้ ยเฮียมึงทำให้ใครใครเล่นกันแน่
อะไรอ่ะมันมีเขียนฝั่งซ้าย
เฮ้ยเดี๋ยวทุกคนอย่าคามุย
นี่คือตาประทับของแม่มดที่ถูกสาป
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ทุกคนหายไปไหน
อยู่อีกฝั่งอ่ะข้ามสะพานมากาย
เอาอยู่ตรง อืม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสะพานไหนวะกลับมาก่อนได้ไหม
นี่ไงกายเนี่ยกายเห็นข้าไหมเนี่ยเนี่ยข้าเห็นกายอยู่เลยเนี่ย
เอ้าไม่ได้ตามผีตอนนั้นไปเหรอ
นี่ไงไม่ไม่ได้ตาม
ไม่ไม่ตาม
นี่นี่นี่อยู่นี่
แล้วกู
ไม่ตาม
ตาม
ก็เดินตามมันตั้งนาน
เนี่ยต้นตามต้นซากุระอ่ะ ซากุระใช่ไหมเพื่อน
ไม่รู้อ่ะมันแดงๆแปลก
แต่ว่ามันมีโซ่คล้องด้วยว่าตรงนี้มันก็บอกว่าอะไรเนี่ยนี่คือตาประทับของแม่มดที่ถูกสาปมันเขียนอย่างเงี้ย
ๆยันกัน เฮ้ยมีแม่มดด้วย
นี่คือคำโกหกของตาประทับ
อ๋อมันเขียนอย่างเงี้ยเหรออ๋อสงสัยผมผม
ของ
หรือว่ามัน
คำ
พลาดนะครับผมพลาด
จะมีศพถูกฝังใต้ต้นซากุระ
คำสาปแช่งของอ่าแม่มดเออประมาณ
ว่าอยู่งานนี่
อ่าเดี๋ยวอ่านภาษาญี่ปุ่นกันนะ
อ่าได้
โคโคนีดะเลอะไรเนเล
เออ โคโคนี้โคโลนี
โคโคนีโคโคเนอีนายอีนายอีนาย
<chuckles> อย่าเกี่ยวดิ
มันใช่เหรอโก้มันใช่เหรอ
อาอาริมาสุมีทั้งแมงเหที่นะอ่าน
เอาจบแล้วเพื่อนจบแล้วเพื่อน
ありがとうございます
เย
ね
่
อีไตอีไตไดคิมบุจิ
<chuckles>
สรุปตรงนี้นี่มันไม่ใช่ตาประทับของแม่มดที่ถูกสาปเนาะไอ้เหี้ยแม่งกูแปลอย่างมั่วไปไปอะ
โมจินี่
ไม่
นี่แน่เลยว่ะ
เนี่ยผนึกอ๋อผนึกของอ่าคำสาปแช่งของแม่มดเออ
ประมาณนั้นนะครับก็เอาไปว่ามันแปลได้หลากหลายความหมายครับผมก็กับเพื่อนก็ยังไงฮะ
ดึงยันดิดึงยันดิ
<laughs> ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับไปไปกันต่อ
อืม อังกฤษเกียรติหนึ่งจุดห้านะครับ
ตามผีเสื้อเนาะ
ใช่ผมอังกฤษเกรดศูนย์นะครับอังกฤษเกรดศูนย์นะครับ <laughs> เฮ้ยผีเสื้ออีกแล้ว
อุ้ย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 ผีเสื้อ
ผีเสื้อวะเอ้ย
ใช่จะไป
เฮ้ยทำไมผมรู้สึกผมลอยได้วะเอ้ยพวกคุณขึ้นไปยังไงอะ
เฮ้ย
อ่า
เนี่ย
บัตเตอร์ไฟสปิริตนะเอ้ยนี่ไงเจอละ
เปล่า
เอ้ยนี่ไงมาเจอมันนะ
อันนี้เจอเนี่ย อืม
แล้วแล้วแล้วมันให้เอาไปไหนอะเพื่อน
นั่นดิ
น่าจะขึ้นหินไปแหละ
ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยกายอุ้ยเชี่ยกายเพื่อนนายโหดมากนายรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไปเอา
เฮ้ยตรงนี้ขึ้นได้อะไรอะไร
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเอาเราต้องเอาผีเสื้อป่ะเออ
ข้าเอาอะนะโก้ยังไม่เอาเหรอ
เฮ้ยแต่แต่มันขึ้นหินเรื่อยๆนะ
ยังไม่ได้เอาอะ
อ้าวโก้เอาเอ้ยรอรอโก้ก่อนกายอย่าเพิ่งไป
เอาละเอาละเอาละ
โอเคเฮ้ยมันขึ้นได้เหรอกายไม่ได้นะทำไมขึ้นไม่ได้
เอาละ
ตรงนี้เปล่าทางนี้ทางนี้
วะ ไหนไหนโก้มายังโก้มายังรอโก้ก่อนเนี่ยโก้ข้าอยู่เนี่ย
เดี๋ยวพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย กูกูยังอยู่ที่เดิม
หลังหลัง
เป็นยังไง
ไต่หินเออ
เฮ้ยกูจะเป็นเกนชินอ่ะกูอยากใส่จริงครับ
นี่
จริงเหรอ ไหนอะทางไหนอีกอะ
ลอง stamina หมดเลย
เอ้ยเรากด
แต่แม่งก็ล่วง
ตรงนี้มันเป็นเขาอะเพื่อนเอ้ยด้านหน้ามีป่าไปไปไกลไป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 
ไป
ตรงนี้
ไปเด้อวิ่
ตรงนั้นตรงนั้นเป็นข่าวแล้วตรงนี้เป็นใคร
เฮ้ยเศร้าอ่ะกิ๊กกิ๊กเอ้ยตรงนั้นมีม
ไปเลยไปเลย ถ้าเป็นเป็นีชีวิตจริงนึกว่าถีบไปโก้เลยนะ
หิ่งห้อยอ่ะ ไม่ใช่หิ่งห้อยสิเป็นเป็นแมงมุมไม่ใช่แมงมุมเอ้ยผีเสื้อ
ใช่แมงมุมบินได้เขานั้นเป็นใครแล้วฉันนั้นเป็นใคร
แมลงปอไม่ใช่เหรอ
เขานั้นเป็นใครแล้วฉันนั้นเป็นใคร
แมงปอโอ้ไกลเว้าเย็นเกินเฮ้ยเพื่อนมัน
เป็นแค่ที่รัก
โอ้เกิน
ไม่ใช่ที่รัก
โอ้เกินไปว่ะเอ้ยนี่ไงมีประตู
อะไร
อ่านไม่ออกอ่ะภาษาญี่ปุ่นโก้อ่านให้ฟังหน่อย
อ๋อ น่าจะเป็นตาเพลินหนึ่งเฮ้ยนี่ไงโหเราจะไปสู้กับสุคุนะนะครับ
ขอชื่อธนกร
จริงเหรอ
เราเป็นสุคุนา
เรียบร้อย มา
แต่
เราวิญญาณของผีเสื้อต้องผ่านทางนี้
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย ปื้ง
โอ้ยแม่งห้องแม่งแดงเลยอ่ะ
แปลก โอ้อ้นอ้นในบอกว่าอยากเดิน
สาม สองหนึ่งอ้า
ทำไมกูห้าวจังวะคือใจอ่ะไม่อยากไปนะแต่นิ้วคีย์บอร์ดอ่ะมันกด W ค้างกันเนี่ยกูตอนเนี้ย
กูจะเดาการกระทำครั้งต่อไปของอ้นเองอ้นจะกรีดในไม่ช้านี้
เออรอ
เฮ้ย
อยากอยากจบไว
เพื่อน เพื่อนนำเลยเพื่อนนำเลย
ขวาไหมขวาไหม
เพื่อนนำเลยเออ
เออ
ๆมาขวาขวาไลท์
ขวาก็ได้ขวาก็ได้ขวาร้ายกูกูมีความเชื่อว่าขวาเป็นทางที่ดีที่สุด
กูขอเล่นแบบเล่นครึ่งจอได้ไหม
เฮ้ยนี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยกูรู้ว่ากูจะทำไงกูจะเดินหันหลังกูจะเดินหันหลังเว้ยกูจะเดินหันหลัง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เออคุณลบหลู่เกมผีนะ
กูจะเดินหันหลังเว้ยกูจะเดินหันหลัง
ใช่
กูเล่นน่าจะแนบเข้าไปกับจอนะ
<laughs> น่าจะแนบเลยอุ้ยไฟมันกระพริบด้วยอะไรกันเนี่ย
ชิบหายละกูเริ่มสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีแล้ว
เฮ้ย ใช้ข้ามไฟเหรอวะ
กูวิ่งกันนะเพื่อนกูไม่สนเลยนะกูวิ่งกันนะเฮ้ยเฮ้ย
อ้นอ้น
เฮ้ยเฮ้ยมันเริ่มเป็นตู้ล็อกเกอร์กูเริ่มไม่มั่นใจแล้วกูวิ่งแล้วครับกูวิ่งครับเฮ้ย
เฮ้ยวิ่งวิ่ง เฮ้ย โรงเรียนกลับมาโรงเรียนเรากลับมาโรงเรียน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่มีคนนั่งอยู่ฝั่งนู้นด้วยเว้ย
เฮ้ยโอชิเกเตล
เฮ้ยครูครู เฮ้ยเขาวงกตอีกแล้ว
อะไรอ่ะอุ้ย
เฮ้ยจริง
แอดดิน
ทุกๆอย่างเลียนแบบความเป็นจริงของคุณมาตั้งแต่ต้นแบบนี้เปล่าวะ
อ้าว
ไม่มั่นใจนะอันนี้ผมแปลแบบคร่าวๆ
อ๋อมันเป็นความคิดของเราหรือเปล่าวะ ไหนเดี๋ยวกูไปดูเอง
โก้โก้ลองแปลสิเพื่อน
ชี้
กูว่ามันแปลกๆว่ะมันมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้านหน้าด้วยอ่ะ
โก้พร้อมไหม
อ่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นชื่อคนนะ
เหรอ
โก้
ภาษาญี่ปุ่น
อ่านไม่ออก
นี่นี่ก็อะไรอะ
พร้อมยัง
อ่ะ
ตอนนี้นะ
เดี๋ยวกูใช้ stand ของกูหยุดมันไว้แล้วมึงก็
เฮีย เฮ้ยกูกูเดินหันหลังกูเดินหันหลังกูเดินหันหลังกูเดิน
ใช้เล่น เล่นหนึ่ง
เออตายคือแพทินัมคือ
หันหลัง กูจะเดินหันหลังกูจะเดินหันหลัง โอ้ย ไอไอไอเอ้
สไตล์แพทินัมกู
เออ
ยไอเอ้ยกูว่าแล้วเชี่ยเชี่ยกูเดินหันหลังกูเดินหันหลังกูเดินหันหลัง
เรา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  เอ้า แล้วเป็นไรวะเนี่ย
เออเขาเป็นไรวะ
อุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
อ้นเรากลับมาดูกันนะ
เอ้า
ค้นหากุญแจและผีเสื้อที่ซ่อนอยู่เพื่อหลบหนีอะไรโก้
เอออ้นอ้นอ้นกลับมาก่อน
กลับมาดูก่อนกลับมาดู
อ้นอ้น
ไม่เอา <laughs> ดูกันไปเลยกูเกรงใจไปกันเลยไปกันเลย
ก่อน เฮ้ยกลับมาดูก่อนเนี่ยไม่เป็นไร
น่ารักน่ารัก
ไม่เอามันมันจะมันจะกินเปล่า
ไม่ไม่เป็นไรเนี่ยโอ้ยเขาเป็นเพื่อนกันดีอยู่
ตาน้อย
จริงเหรอ
ดูดิ
โอ้ยไอพวกชั่วทั้งหลาย <laughs> ไหนว่าแกลองหันหน้ามาหาข้าดิลองหันหน้ามาหาข้าดิ
เฮ้ยนี่เปิดปกคลิปปกคลิปมา
อืม
เออปกเป็นปกคลิปไง
นี่
part สอง part สองเออกายไหนไหน
เออพี่มนต์พี่มนต์
เฮ้ยเราแบบพวกมึงแบบเซลฟี่แบบเป็นแบบเป็นแบบของเล่นเลยอ่ะยืนข้างแบบสองคนเลยอ่ะประกบข้างอ่ะ
โอเคโอเค
แล้วเดี๋ยวจะตั้งชื่อคลิปว่าพี่สองน้องหนึ่งไหวเหรอ
อืม
เอานะพร้อมนะพร้อมนะกายแบบประชิดเลยเหมือนมึงเป็นป๋ากายแบบเป็นป๋าแล้วแบบเด็กสองคนพร้อมนะ
<chuckles> โอ้ เด็กเล่นจังวะ
คนลบหลู่ศพแม่งไม่ตายดีขาสอง
เชี่ย แม่ง กูบอกเลยมันไม่ตายดี
เฮ้ยเดี๋ยวอ้น
เอาไป เอาไป
โอ้โห
เฮ้ยตุ๊กตานี่แหละ
เฮ้ยอย่าอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยมันไปมึงไม่เห็นหรอมันไม่มีมือแหละ
ตุ๊กตาเนี่ยแหละ อะไรวะ
เชี่ย เชี่ย
เดี๋ยวเช็คกันต้องเช็คต้องเช็ค
พวกชั่วทั้งหลาย พวกชั่วทั้งหลาย
เฮ้ยประตูมีประตูอ้น
ไหน
กด E เพื่อ
เอ้ยกด E โอ้ โอ
โอ้ยนี่นี่อีกแล้ว
้
ไปเลย
สวัสดีน้อง
เชี่ยโอ้สวัสดีน้องด้วยนะเฮ้ยโอ้
หลายคนเลยรอบนี้
โอ้มันนอนมันนอนเลยอ่ะมันนอนหันหลังให้เลยอ่ะ
เอ้ยนี่โอ้เขารอนะ
<chuckles>
โอ้โห
เออ ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
รอ
เซ็กทอยอ่ะ
เดี๋ยวครับเฮีย
อ่า ว่าไงครับคุณลูกค้ากำลังหาเด็กอยู่ครับ
อ่าผม ไปหาเด็กอ่าสักคนครับเอาขอเด็ดๆนะ
ครับ
อ๋อเด็ดๆนะครับก็น่าจะมี
ราคา
<laughs> ราคาเรทราคาเท่าไหร่ครับต้องถามก่อน
อ่าห้าสิบบาทแล้วกันช่วงนี้จน
ห้าสิบบาทนะครับโอ้ยแย่จริงๆถ้าเป็นคนซ้ายที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้ก็ราคาอยู่ประมาณสักหมื่นสองนะฮะแต่ถ้าเป็น
โอ้ยคนนี้
อุ้ย
<laughs> แต่ถ้าเป็นห้าสิบบาทก็เออผม
โอ้สุดยอดมาก
<laughs> คุณลูกค้าครับอย่าขึ้นไปเหยียบบนตัวหุ่นนะครับเดี๋ยวจะขายไม่ออกนะครับคุณลูกค้ากรุณาลงมาด้วยนะฮะ
ที่
<laughs> คุณลูกค้าคนซ้ายนี้มีงบเท่าไหร่ครับมีงบเท่าไหร่ครับเนี่ย
อ่าผมผมไม่รู้ครับผมตามเขามา
อ๋อโอเคฮะ
ผมเอา
ถ้าสักประมาณสามพันคุณไหวไหมฮะคุณไหวไหมครับ
แนะนำ
พันห้ากันสุดๆละ
สามพันงั้นผมลดเหลือสักยี่สิบบาทนะครับ
เออยี่สิบบาทนะเฮ้ยคุณว่าเออคุ้มค่าคุ้มค่าแรงเว้ยอ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูเด็กเส้นนะกันอ่าส่วนคุณคุณคุณเสื้อแดงเดินตามผมมาครับเดี๋ยวคุณเสื้อฟ้าเดี๋ยวผมพาไปหานะฮะนี่ครับคุณเสื้อแดงเด็กเส้นของคุณ
ต้องแบบ ดีครับ ไหนคนไหนครับ โอ้
ยี่สิบบาทนะครับได้ได้ได้แต่ตัวกับขานะฮะ <laughs> เป็นไงครับ
อะไร
โอ้
ถูกใจไหมฮะถูกใจไหมฮะ
อะไรอยู่ไหนครับ ผมไม่ถูกใจผมไม่ถูกใจ
คือ <laughs> คุณลูกค้าต้องเพิ่มเงินอีกครับคือค่าหุ่นอ่ะยี่สิบบาทแต่ว่าค่าส่งประมาณสองพันกว่าคุณลูกค้าจะเสียไหมฮะ
เอ๊ะไม่มี สิทธิ์ เอาของไม่สมประกอบ ให้ฉัน
เออ เอาเป็นว่าผมขอให้คุณลูกค้าสนุกกับหุ่นตัวนี้นะฮะส่วนคุณลูกค้าเสื้อฟ้าก็นี่ครับนี่น้องมินนี่สายเขียวกำลังเนี่ยรอ
มาแล้ว
อ้าว
สัตว์
คุณอยู่ครับผม <laughs> เนี่ย
มีระบบสั่นไหมเนี่ย
มีครับเนี่ยคือแบบโอ้แม่จะบอกเลยครับว่าระบบสั่นนี่แบบ surround เจ็ดจุดหนึ่งเลยนะฮะถ้ามันระบบเสียง
ว่าเราไม่ไม่น่ารอดละ
ได้เลย
<laughs> กูว่ากูว่าไอ้ตัวกลางห้องนี่แหละมันจะเล่นเราก่อนผมว่าเราไปทำภารกิจของเราต่อดีกว่านะครับ
ได้ไอ้นี่ยังไม่แดกทั้งคืน
แค่เข้ามานี่เขาก็ไม่อยากให้เข้าแล้วแม่ง
ใช่อุ้ย
คนที่วิ่ง
นี่โก้นี่นี่นี่เห็นไหมตัวกำลังขนส่งเลยเนี่ยมีหัวด้วยเนี่ยตัวกำลังขนส่ง
เออมีไอ้นี่ตัว
อ๋อ
เลย
เอาอีกแล้ว
<laughs> ไปเรามาทางนี้แล้วเราก็ต้องไปทางนี้แหละ เขาบอกว่าให้เราหาผีเสื้อกับหากุญแจ
เฮ้ยเนี่ย โอ้โหมัน มันโหลดผีมันโหลดผีเฟรมตก
เฮ้ยเฮ้ยจริงจริงจริงเฟรมตกเมื่อกี้เฟรมตกแปลว่ามันโหวตผีแน่ๆ
เขาวงกต
นี่กูเล่นครึ่งจอละกูเล่นครึ่งจอละ
อะไรเนี่ย
ไอ้หูแตก
ฉันอาจจะพบบางสิ่งที่ฉันกำลังมองหาได้จากที่นี่
แม่งเลยมึงมองมึงมองหาอะไรวะ
อ้าว นี่มันอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโก้มีคน มันมีมีผีมีผี
อ้วนอ้วนอ้วน ช้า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 อ้วนช้าช้า
ได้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 เฮ้ยเสียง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 อยู่ฝั่งขวา
เออ อย่ารีบ
เฮ้ยกูว่ากูว่าไม่น่าปลอดภัยละอ้วน
เอ้ยอ้วนหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เฮียมันเห็นเราแล้วทุกคนศัตรูเห็นเราแล้ว
บ๊ายบาย
กูเห็นนกแล้วกูเห็นกุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้วทุกคนกูได้กุญแจแล้วกูได้กุญแจแล้วกายกูได้กุญแจแล้ว
เนี่ยกูโดน
กายกายไหน
เฮ้ยมันตามกูโอ้ยเจี๊ยบบอลโคตรฉลาดเลยบอลโคตรฉลาดเลยโก้หนีหนีหนี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โก้โก้โก้ทันไหม
เฮ้ยมันไม่มามันไม่มาแล้วพอแล้วพอ
เฮ้ยเฮ้ยโก้ได้กุญแจแล้วได้กุญแจแล้ว
เดี๋ยวตายตาย
เชื่อไกลการเสียสละของนายจะไม่เสียเปล่า
เอาแล้วกายมันไปเกิดตรงไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงเจอกายแล้ว
อุ้ยเหี้ยตกใจผี
เฮ้ยมันมีฝั่งขวาเราไป
หาน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ฝั่งขวาไหมไปทางนี้
หานรอบนะ
เออ
เหรอ เฮ้ยกูไม่อยากเปิดไกด์เอาไปครับ
โอ้
ประธานเอาไป
เอากูไม่มีกุญแจเอา
อู้
โอ้ยแย่
โอ้
อู้ยอะไรเนี่ยฉัน
ไป
โรงอาหาร
รู้สึกไม่ชอบที่นี่เลย
กูไม่ชอบที่นี่กูไม่ชอบมึงด้วยสัตว์
ผมผมก็ไม่ชอบ <laughs> โอ้ยใจเย็นโก้
บ่อยไอ้เชี่ย
โก้โก้โก้นี่ไงตัวยี่สิบบาทของแกที่กำลังส่งไปเห็นปะ
โอ้แต่น้องคนนี้นี่เขาแบบเขาทำไมเขาหันหน้าพี่ด้านอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ย <laughs> คือการประกอบจากเมืองจีนมันมันแบบมันมีข้อผิดพลาดนิดนึงครับใช่
หมูข้าวมันไก่เหรอ
โอ้โรงงานจีน
การประกอบ <laughs> การประกอบจากเซินเจิ้นมันมีข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย
โอ้น้องน้องหันผิดด้านนะน้อง
<laughs> เฮ้ยโก้ก็แบบนี้ไงแบบเนี่ยกายก็อยู่ฝั่งนี้โก้ก็อยู่ด้านหลังประมาณนี้ไง
อ๋อ
เออใช่แบบ
อย่า
มันมีอะไรหรือเปล่าวะ
two in one two in one
ไม่ไหว ไม่ไหวกับมึงนะ
ต้องหันหน้ากลับเลย
ไม่ไหวกับมึงไม่เชื่อ
ใช่ โอ้โห
อืม
ผมว่าเอาไปจากห้องนี้ดีกว่าผมไม่ค่อยชอบที่นี่ดีกว่า นะผมปิดประตู
อืมอะไร
แล้วเรามาทำไมเนี่ย
ให้เขาด้วยเรามีมารยาท
ต้องไปตรงนี้
ใช่ คุณคุณไม่ต้องถามครับคุณกายว่าเอามาทำไมเราต้องถามคุณมากกว่าว่าคุณเปิดทำไม
เออเพราะมึงมึงชวนกูเนี่ยเอากูไปทรมาน
เฮ้ยด้านหน้ามีดานหน้ามีประตู
เฮ้ย้ มีประตูมีประตู
เฮ้ยเดี๋ยว กูกูตามพวกมึงไม่ทันพวกมึงอยู่ไหนนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโก้เดินตรงมาเว้ยมันจะมีบันไดโก้ตรงมาตรงมาตรงมาข้าเห็นโก้ละ
อ้าว โดนอุ้มวิ่งแล้ว
ตรงมาตรงมาโก้กด shift วิ่งไว้โก้กด shift วิ่งไว้มามามาเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอาไงอ่ะมันมีซ้ายขวากลางอ่ะเอาไงอ่ะ
เฮ้ย
งั้นคุณกายไปขวาเดี๋ยวผมไปเอ้างั้นผมเปิดนี่เอ้ยห้องโล่งว่ะ
ต้องวิ่งเหรอเนี่ย
หรือว่าเอ้ยแต่ว่าเราได้กุญแจมาแล้วนะ
อ๋อ
มันมันให้ไปไขห้องไหนอ่ะกุญแจอ่ะผมอยากรู้
ห้องเดิม
เอาไม่ใช่ห้องกี่เหรอ
ไม่ไม่ห้องเมื่อกี้มันไม่มีอะไรเลยนะ
ห้องเรียนไม่ใช่
อืม
เนี่ยอันนี้ก็เป็นแค่ห้องพยาบาลเฉยๆ
อ้าว
มันให้เอาไปไหนอ่ะ
แกงเหรอ
เฮ้ยแต่ตรงนี้มีประตูสีเขียวเนี่ย
นี่ป่ะนี่ป่ะ เฮ้ย
ก็นี่ไง
เออใช่
อ้นอ้นตรงนี้ตรงนี้
ประตูเขียว
ใช่เหรอเออนี่ไงนี่ไงไอ้นี้แหละเรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ไอ้นี่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อ๋อเฮ้ย
frame rate ตก frame rate ตกเฮ้ยเฮ้ย
โหลดผีโหลดผี
ไอ้เหี้ยโอ้ frame rate ตกชัดเจน
ไอ้เป็นท่อระบายน้ำ
ชัดเจน
แป๊บนึงนะกูแสบตาแป๊บนึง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 นะแป๊บนึงนะกูขอขอเช็ดตาแป๊บนึง
ออกขวาไปออกซ้ายไปออกซ้ายไป เอ้ย ได้ได้ได้หยุดหยุดหยุดเอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
แสบตา
เอ้ยไกล
โก้โก้หลัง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 
ไกลไกลไกลแปลกๆว่ะ
หลังหลังหลังคือกูเอง
ไกลไกลแปลกๆว่ะกูกูกูเริ่มไม่ชอบที่นี่แล้วแบบเพื่อนเราพี่ไปดีกว่า
ไอ้เหี้ย แป๊บนึงนะขอเช็ดตาแสบตา
ได้
เฮ้ยอ้นกลับมาเฮ้ยอ้นหลัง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 
โอเคมา แล้วอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมันมาจริงมันมาจริง เฮ้ย
โอ้น้องน้องคนนี้นี่สมครบสมประกอบ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคน
โอ้เร็ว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 ครบสม
โก้เร็ว
ไป
ประกอบ
เฮ้ยโก้ไปตามมามาโก้ไปตามโก้มาเฮ้ยโก้ตาย
แล้วไปแล้ว สี่คูณล้านละ
ตาย
โก้ตาย
กูตาย
อ้าว
โอ้ตายแล้ว
เฮ้ย โอเค
เดี๋ยวกูหาทางออกเลยแล้วกัน
เฮ้ย มันบอกอ๋อมันให้เราหาผีเสื้อหรือเปล่าเพราะว่ามันบอกว่ามันต้องการกุญแจกับผีเสื้อเจอผีเสื้อใช่ไหมกายกาย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว ผีเสื้อสีฟ้า
กายอยู่ไหนเนี่ย
กูอยู่ในเขาวงกตอะ
โอ้ โอ้มันอยู่กับกูกายมันอยู่กับกูเพื่อน
เคเคล่อไปเดี๋ยวกูหาทางออกเลยแล้วกัน
หนึ่ง
เอ้ยเอ้ยกายมันกายพี่ออกมาเร็วตอนนี้ข้ารอมันได้อยู่
กู
ว้า
เอา
ตามตามอยู่เนี่ย
ไอ้เชี่ยแม่งกูก็นึกว่าแบบเราสามารถแบบอ้อมมันได้เว้ย
กูอ่ะ กูได้แล้วอ่ะแล้ว
ที่ไหนได้มันทำไม่ได้
อ้วนตายแล้วอ่ะ
หรือตายเกิดไหนวะเนี่ย
ไอ้กายได้
ไม่ได้รอบนี้
กายได้กุญแจละ เสียสละไปสองสองชั่ว
ไอ้เหี้ยแม่งกูก็นึกว่าเมื่อกี้คือกูจะวิ่งหนีออกมันจากออกออกมาจากมันไว้เพื่อนแต่แบบเอ้ย เอาไว้เนี่ย
เฮ้ยทางลงแล้ว
ทางลงอีกแล้วอ่ะเอ้ย loading
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้เชี่ยรอดสักที
เฮ้ยน่าน่าจะผ่านแล้ว
โอ้ยเชียนะ
รอดสักทีรอดสักที
อ๋อผ่านแล้ว
ขึ้นขึ้น loading นี่โอ้โหสบายใจละ
เอ้ามีอีก
เอ้า มีอีก
ยังยังไม่ได้ปราบผีมันจะไม่จบ
ยังไงเนี่ย แย่ว่ะ
เอ้า
เฮ้ย
โอ้ยเอ้ย
เปิดเปิด
ตะเกียง
มันเปิดมันกดเลขหนึ่งเปิดไฟว่ะเพื่อน
ได้เปิดได้
เอ้ยไฟฉายอะไรเนี่ย
สวยสวย
รู้สึกว่าไฟฉายของฉันมันคงจะพังนะฉันคงจะต้องใช้ตะเกียงข้างทางแล้ววะใช่ไหมโก้ลองลองอ่านแปลดิ
น่าจะต้องทางนี้แหละ ไหนว่ามันหยิบจากไหนวะข้างทาง
เออ ตาตาเมื่อกี้ก็ไม่ไปฉายกู
เฮียนี่มันอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
อะ อะไรอ้น
อ๋อกูหลอนเพื่อนกูหลอนกูกูหลอนกูหลอน
ตกใจหมด
โอ้ยเฮียโอ้ยตานี้มันกาตาโกแฟสกาตาโกแฟสกาตาโกแฟส
เฮ้ย เอ้ยเอ้ยมันมีทางเลี้ยวเหรอ
วิ่งไวใช่ไหม ใช่ใช่
The Go Fast <chuckles> อะไรได้อ้นอะไรนะโก้
กาตาโก แฟส
The Go Fast เลย
กาตาโกแฟส
โอเค
วิ่งโคตรไวอะตอนเนี้ย
เอ้ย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 โอ้โหโอ้มันบอกว่าในที่สุดเราก็เจอกันสักที
อีห่ามึงกูไม่อยากเจอมึงนี่
ไหนไหน กูไม่เห็นนะมันมืดเกิน
เชื่อเฮ้ย เมื่อกี้มันโผล่มา
เออ
ตายวะอะไรเนี่ย
ระวังนะระวัง
ฉันไม่เข้าใจเลยคุณเป็นเสียงของเสียงในหัวของฉันหรือเปล่าประมาณเนี้ยเขาบอกอะ
เงาเสียงในหัว
ใช่ไหม
มึงนี่แม่งนิสัยไม่ดี
พระเจ้า
ไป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 
ตะเกียงตะเกียงอยู่
ใครคือผู้หญิงชุดขาวนั่น
สวยจังเลย
เมื่อกี้ชุดขาวเหรอกูเห็นชุดดำนะ
วะ
โอเค มันมืดเปล่าแป๊บนึงนะ
น่าจะใช่เอ้ยอะไรเนี่ย
ตามผีเสื้อมั้ง
ค้นหาทางออกโดยโดยให้เอ่อวิญญาณนำทาง
เอาเลยกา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 ย
ใช่ใช่
อือหือเฮ้ยมันบอกว่าเนี่ยเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาเว้ยเพื่อนและคุณสามและคุณต้องใช้บ้านเพื่อปลอดภัยในการหลบซ่อนอ๋อเพื่อซ่อน
กาย
อ๋อ
ในบ้านเพื่อความปลอดภัยอะไรประมาณเนี้ย
แสดงว่ามันไล่
แปลว่ามันต้องมีบ้านเราต้องหาบ้านก่อนหาบ้านก่อน
อืม โอเค
ต้องตามผีเสื้อนะ
เอาแล้วรอบนี้มันไม่มี map บอกแล้วเหรอทำไมอะไรมันจะยากป่ะนั้น
ใช่ใช่ ต้องตามผีเสื้อ
เอาเสื้อ
มันมันไม่บอก map อันนี้ยากเกินไปอันนี้ยากเกินไปพูดจริงๆ
ใช่ไงแต่เรามีมีรู้ไงว่าต้องไปทางไหนต้องตามผีเสื้อ
โอเคแล้วถ้าผีเสื้อไม่มีว่ะ
ตายนี่ไงเอ้ยนี่ไงแบบแบบแบบ
เอ้ย
ไป
แบบแบบ
เอาไว้เนี่ย
แบบ
เฮ้ยเออนี่ไงเจอละ
เอ้ยเอ้ยนี่ไงเจอว่าเจอ map วะเอาไว้เนี่ยค้นหาผีเสื้อสีขาวหรือเปล่าเมื่อกี้ที่ได้ยินวิญญาณสี
มืดเลยอะ ไม่เห็น
อ่า
ผีเสื้อสีขาว
ใช่ใช่ในการ์เด้น
อ๋อนี่ไงมันต้องเดินเข้ามาตรงแผนที่ซับมันก็ขึ้นอ๋อ ค้นหาเหล่าวิญญาณผีเสื้อสีขาวในสวนแห่งหนึ่ง แปลว่าในนี้มีมากกว่าหนึ่งสวนใช่ไหมเอ้ยทำไม
มันมีสามที่ มันมีสามที่
เฮ้ยเดี๋ยว
ข้ามองไม่เห็นสวนน่ะ
ถ้าคน ถ้าคนเล่นแบบคุณนี่มันจะเห็นด้านบนยังไงวะแบบมันมืดจัด
นั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรับ setting เป็น low ก่อนโอ้ไกล
เออ
มันต้องปรับ setting เป็นสามขีดไว้เพื่อนมันถึงจะมองเห็น
หรือกูวนกลับมาจุดเกิดนั่นไง
เฮ้ยโก้วิ่งไปเหอะวิ่งไปเหอะ
โอ้ยมามา
ว้าย
โอ้โหวายอย่าง
เนี่ยแล้วทำไมพวกมึงชอบปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเนี่ย
เออ เออเหี้ยแม่งยากจังเลย
เออไม่เป็นไรโก้กูก็อยู่คนเดียวเหมือนกัน
โก
กูขอฮารา
้ โก้กูรออยู่จุดเกิดกายกูรออยู่จุดเกิด
กูขอ ขอฮารา ขอฮาราคีรีได้ไหมกูขอตายเลย
เอาเลยโก้เอาที่สบายใจ
มา มาอยากเจอกูใช่ไหมไอ้เชี่ยมาดิ
ข้ามาเกิดอยู่ตรงบ้านตรงไหนไม่รู้อ่ะมันไม่ได้เกิดที่เดิมเหรอ
ใช่ใช่
ฮารา
เอ้ย
เกิดไหนไม่รู้
คีรี
ให้ข้ารอทุกคนไหมอ่ะให้ข้ารอทุกคนไหมอ่ะ
แล้วก็ทำให้เรา
เอ้ยกายกายกายข้าอยู่หลังแกข้าอยู่หลังแกเห็นข้าไหมเนี่ย
ไม่กู กูจะเอาให้ชนะเลยเอ้าเจอแล้ว
กายกายกายอย่าเพิ่งไปรอโก้ก่อนรอโก้เกิดก่อนโก้เกิดยัง
แต่งให้ขนลุกเลยสัส
โก้เกิดยัง ข้ารอนะ